ยังไม่ได้แตะตัวเลยนะ แค่มองเฉยๆอะแต่พอเปิดอกดูก็เป็นเหมือนอย่างที่เขาพูดเลยอะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
แล้วก็ยังผ่าตัดได้เร็วอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย แล้ว ไหนจะพวกคนงานที่บาดเจ็บหนักมีตึกอีกตั้งห้าคน รถพยาบาลที่มาทีหลังนะยังอึ้งกันไปเลย
ไม่ใช่แค่รวดเร็ว แถมฝีมือยังขั้นเทพอีกด้วย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อ้าวมามิ
อรุณสวัสดิ์
นี่นี่นี่ฟังนะฟังนะ คุณมิสโตะเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แก๊สระเบิดเมื่อคืนด้วยล่ะ
อ๋อ ดูจากข่าวแล้วล่ะค่ะ เห็นว่าแก๊สรั่วตอนที่ติดตั้งท่อส่งอยู่นะคะ
คุณมิสโตะน่ะได้เจอคนที่สุดยอดที่นั่นด้วยล่ะ
เอ๊ะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ คงจะเป็นเรื่องบังเอิญมากกว่ามั้งคะ
มันคงไม่บังเอิญขนาดนั้นหรอก เหมือนกับว่ามองเห็นในร่างกายได้ทั้งหมดเนี่ย
เข้าใจแล้ว นี่ฉันว่าคนคนนั้นนะ ต้องเรียนการผ่าตัดแบบไสยศาสตร์แน่เลย ใช่แล้วต้องใช่แน่ๆเลย
ผอ.อยู่ไหมคะ
ฮะ
ฮะ
ฉันคาซึกาโนะเร จะมาพบผอ.ค่ะ
ผอ.ไปทำงานต่างจังหวัดค่ะ
นี่คุณที่เจอกันเมื่อคืนนี่
เอ๊ะ
คนนี้แหละคนนี้เลย ห้องฉุกเฉินห้องตรวจห้องเอ็กซเรย์อยู่ชั้นหนึ่งห้องผ่าตัดอยู่ชั้นสองค่ะผอ.บอกอยู่เหมือนกันว่าจะมีคุณหมอคนใหม่มาน่ะ แต่ไม่คิดว่าจะเป็นคุณ คุณคาวาอิพรุ่งนี้จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ
ค่ะ
ดีใจด้วยนะคะหายเร็วกว่ากำหนด
ขอบคุณนะคะ
คุณหมอคาซึกาโนะเป็นหมอสันสินะคะ
เรียกฉันว่าเรก็ได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งดูเหมือนว่าคุณจะแก่กว่าไม่ต้องสุภาพก็ได้ค่ะ
อ้าวเหรอ ถ้าอย่างนั้นเรียกฉันว่ามิสโตะก็ได้นะคะ นี่เร เธอน่ะ มีใบอนุญาตใช่ไหมะ
มันก็ไม่เกี่ยวกับเธอนี่
อ๋องั้นเหรอ ตั้งแต่ชั้นสามคือห้องผู้ป่วย เคนจิคุงโอเคนะ
ค่ะ